ท่าน
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาลิสา ภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี นายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายอำเภอเขื่องใน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนและชาวบ้านท่าไห ร่วมดำนาข้าวแสงแรก ณ แปลงนาบ้านท่าไห ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีความโดดเด่นในหลากหลายด้าน โดยได้ประกาศตัวเป็นเมืองสี่แสง ประกอบด้วยแสงที่หนึ่งคือแสงแรก แสงตะวันขึ้นก่อนใครในสยามที่ภาชนะใด และเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ชุมชนแสงแรก ได้แก่ผ้าแสงแรก ปลาแสงแรก กล้วยแสงแรก เม็ดมะม่วงหิมพานต์แสงแรก ทุเรียนแสงแรก และข้าวแสงแรกแสงที่สองคือแสงเทียน งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แสงที่สามคือแสงธรรมอุบลราชธานี เป็นจังหวัดที่มีจำนวนวัดมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ และมีพระอริยสงฆ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของพระพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เป็นจำนวนมาก ได้แก่หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่ชาสุภัทโท และแสงที่สี่คือแสงโซลาร์เซลล์โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำเขื่อนสิรินธรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จากการแนะนำข้าวแสงแรกของคุณหญิงพันทองมณีสิน บริษัทข้าวแม่จำกัด พบว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ ต้องใช้ความพยายามและองค์ความรู้เป็นอย่างมาก ทำให้ข้าวแสงแรกเป็นข้าวหอมแดงที่มีคุณประโยชน์ด้านโภชนาการเหนือกว่าข้าวทั่วไป โดยมีดัชนีน้ำตาลต่ำช่วยขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกาย ช่วยลดอัตราการเกิดของมะเร็ง ลดอัตราความเสี่ยงของโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคความจำเสื่อม ไขข้ออักเสบ และชะลอวัย โดยจังหวัดอุบลราชธานีจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพสูง แบบข้าวแสงแรก พร้อมส่งเสริมให้เป็นที่รู้จัก เพิ่มมูลค่ากระจายรายได้สู่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไป
มาของเราเลยครับท่านชนะนะครับท่านครับลานะครับท่านผู้มีเกียรติครับท่านผู้ว่ากำลังจะถึงป้ายแล้วครับท่านครับขอท่านชูก้าวที่เหลือเลยครับท่านครับก้าวที่เหลือโอ้โหผมมือท่านเบอร์แล้วถึงป้ายแล้วครับโอ้ถึงป้ายแล้วครับนี่ท่านเกษตรอำเภอไม่มีปิงนะครับ ขอบคุณเจ้าฟ้างั้นหน้านะครับคุณพ่อนิวัฒน์ท่านพงษ์รัตน์วิโรมรัตน์วันนี้ท่านเดินทางมาร่วมกิจกรรมดีๆครับที่นี่ ทุ่งนาบ้านมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับท่านผู้ว่าของเราครับท่านพงษ์รัตน์วิโรมรัตน์ท่านผู้ เปิด ท่านผู้มีเกียรติครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยังอยู่นะครับท่านทรงพลวิชัยราชการต่อนะครับที่ศาลากลางนะครับวันนี้ท่านได้กรุณาเดินทางมานะครับให้ ต่อไปนะครับคุณคุณแม่ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณท่าน
เคยดำนาไหม เคยไหม
ที่จะมาค่ะ
มันจะนึ่ง
คือเราซื้อข้าวข้าวเปลือกไปนี่นะคะข้าวเปลือกยากับโปรตีนบางตัวที่มี
ข้าวแสงแรกครับ
แสงออร่าไงคะท่าน
ใช้ใช้พูดถึงแสงอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้พูดถึง
แสงออร่า เป็น
อะไรสิถูกไหมลองจับจับก่อน
คือคือมัน
อย่างเช่นถ้าถ้าถ้าเขาบอก
เราไปหุงแล้วชิมดูนะคะ
นี้ท่าน พงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับอำเภอเขื่องใน
เรียนที่
นะครับเรา
ตามท่านนั่นแหละค่ะ
แสงแรกแสงแรก
เพื่อที่จะทำซูชิแล้วก็คนบางคนเนี่ย
เออมันก็มันก็จับตัวดีนะ
ผมอัดเสียงมาอยู่
อืม